จนบางครั้งบอกว่าเฮ้ยเราซีเรียสมากไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ สำหรับใครที่ใช้เบอร์นี้แล้วโอเคนะคะก็คือเลข0น่ะมันก็แทนอะไรที่มันไม่ค่อยดีนะอย่างเช่นเชื้อโรคหรือว่าเชื้อไวรัสหรือว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นแหละค่ะ แล้วก็เลข7ก็หมายถึงความเครียด เมื่อมันมาอยู่ด้วยกันเนาะ70หรือว่า07นะสามารถสลับกันได้นะเป็นความเชื่อของอเล็กนะคะจากประสบการณ์ที่อเล็กใช้มา20กว่าปีค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ทิ้งเบอร์นั้นไปแล้วแล้วมาคิดอีกทีโอ้โหเราใช้เบอร์นี้มาตั้งนานมากแล้วตลอดระยะเวลาที่ใช้เบอร์นี้นะ มันก็ เป็นไปตามนั้นมากกว่า 70% นะคะจากที่เขาวิเคราะห์มาจะมีเบอร์อะไรมาบอกอีกนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เพราะว่า70หรือว่า07เนี่ยเป็นเรื่องของการมุ่งมั่นมากเลยว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะจะมุ่งมั่นจนแบบว่า จนเครียดนะจนเครียดว่าต้องทำให้ได้อย่างใจต้องทำให้ได้แบบนั้นถามว่าดีไหมโอเคในเรื่องของการงานนะก็จะมุ่งมั่นเป็นคนที่ใส่ความตั้งใจมากเลยแต่ว่ามันก็มีผลนะทำให้เครียดซึ่งตอนนั้นอเล็กก็ใช้เลข7007นี่เหมือนกันก็ รู้สึกเหมือนกันนะว่าตัวเองเครียดตลอดเวลาเลยแล้วก็อยากจะทำงานคือในเรื่องของงานนะตัวเองเป็นคนที่แบบ มุ่งมั่นทำงานมากเลยอะแบบว่าต้องได้ต้องได้แบบนี้ต้องได้